ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ อาการนะครับ เปิดปิดเครื่องได้ปกติกดปุ่ม ได้ทุกอย่างนะครับ น้ำเข้าปกติน้ำออกปกตินะครับ แต่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ตัวมอเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับ แล้วก็ ทั้งปั่นแห้งปั่นซักไม่หมุนนะครับ สังเกตอาการนะครับ เวลากดสั่งมอเตอร์จะได้ยินเสียงครางของมอเตอร์นะครับ ทั้ง สั่งซ้ายสั่งขวาได้ยินเสียงเหมือนกันหมดนะครับ อาการนี้นะครับ มี2กรณีนะครับ ก็คือตัวมอเตอร์เสียกับตัว capacitor สตาร์ทควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ เสียนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการตรวจซ่อมกันนะครับ ตอนนี้ทำการตรวจเช็คตัว คาปาแล้วนะครับ ไม่เสียนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตคร่าวๆว่า ไม่มีรอยแตกรอยบวมอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรวจเช็คแค่นี้มันอาจจะไม่รู้นะครับ ก็อาจจะต้องวัดหรือไม่ก็เปลี่ยน ตัวใหม่ test นะครับ เบื้องต้นผมลอง เปลี่ยนตัวใหม่ test แล้วนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ step ต่อไปก็คงจะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์น่าจะ ช็อตหรือว่าขาด บางขดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการ ตรวจเช็คมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนมอเตอร์ออกมาก่อนนะครับ สายไฟนะครับ ตัวเดินยังใช้งานได้อยู่ โอเค ก็สรุปตัวมอเตอร์เสียนะครับ ผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรนะครับ หมุนแค่นี้ คาปาตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ไม่มีแรงหมุนนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ เครื่องนี้ นี่นะครับมอเตอร์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์มือสองนะครับมือหนึ่งตอนนี้ หาซื้อไม่ได้นะครับของหมด ร้านที่สั่งประจำของหมดนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็น ตัว มือสองให้นะครับก็สภาพดีนะครับ สนิม <laughs> มีสนิมขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าตัวขดลวดยังสวยงามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาตัวนี้ตึงสายพานให้แล้วนะครับเดี๋ยวมา ลองซักกันนะครับ ว่าจะโอเคไหม ก็เดี๋ยวซักรอบหนึ่งก็ค่อย ถ้ามันโอเคก็ค่อยส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ กำลังลองอยู่นะครับนี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็หมุนปกติแล้วนะครับ ตอนแรกที่ เทสเครื่องนะครับ เครื่องจะได้ยินเสียงมอเตอร์ดังอืดอืดนะครับ ซ้ายขวานะครับอืดอืดแล้วก็ อาการอย่างเงี้ยมีส่วน ตัว C ตัวคาปานะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ อยู่ไหนวะวิ่งอยู่ในคาปาอยู่ในนั้นนะไม่ได้ถอดออก
หัวดังลุกโคน
จะค่อยไปดูนะครับ นี่นะครับเหมือนกันนะครับ ตัวคาปา ไม่เสียนะครับ ปกติตัวคาปาเสียนะครับโอ้เหยียบ ปกติตัวคาปาเสียนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ตัวคาปาไม่เสียนะครับ ก็ตัวเสียก็จะเป็นตัวมอเตอร์เลยนะครับ รุ่นนี้ใช้14ไมโครนะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวคาปาเสียตัวมอเตอร์เสียนะครับตอนนี้ทำการเปลี่ยนเกิดใหม่แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับกำลังลองอยู่นะครับ อาการตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดเครื่องได้ปกติกดได้ทุกอย่างแต่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับมอเตอร์เสียครับตัวนี้11 กิโลนะครับ samsung 11 กิโล นะครับ WA13P9 นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ